ครับดู เนี่ยทุกคน ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครด้วย เขามีผู้ติดตามหนึ่งคนไม่มีคลิปอะไรให้ดูเลย โอเคงั้นเราไปเล่นกันเลย มาเฮ้ยโอเคปิดเดตไว้ โอเคทุกคนผมจะมาอัปเดตนี้ เอ้า เอ้าผมอยู่ในเมือง นี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมไปให้ดูบ้านก่อน เข้ามาขุดเหมืองเมืองเมือง อุ้ย ทำไมอ่ะอย่า ผมเจ็บนะเนี่ย แหม ไปไหน เออทุกคนผมขุดเจอไอ้นี่มาตั้งเยอะเลยอะหกสิบสี่อัน ดูดิ โอ้โห โอ้โหเป็นแก๊ง วิโอ้ย อืม นี่นะผมได้ทำชั้นใต้ดินไว้เนาะ ผมขอโทษที่ผมทำอะไรได้ ชั้นใต้ดินอย่างประมาณนี้ลึกประมาณนี้ดูดิ ผมทำตั้งชั่วโมงเนอะ อันนี้ผมยังไม่ได้อัปเดตตรงนี้นะ เฮ้ย ไป เดี๋ยวไปให้ดูถ้ำใหม่อันนี้เป็นเอาไว้ที่เก็บของหรือห้องนอนน้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เผื่อจำเป็นนะนี่บ้านแม่งโคตรแคบด้านล่าง ใหญ่กว่าบ้านอีก โอ้ยหิวข้าว มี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 มามาเออผมได้เตียงแล้วนะผมจะไว้ชีวิตแกะตัวนี้ไปว่ามันไม่มีเนื้อให้ผม เจ้าแกะไปซะอุ้ย จะตายจะตายแล้วจะตายแล้วใครมีอาหารมั่งนี่ทำผมอยู่อย่างนี้เลย ตัวนะน้องวัว เออแล้วผมได้เหล็กมายี่สิบห้าอันนะ อาจจะมีเสียงพัดลม โอเคเดี๋ยวค่อยไปย่างกิน ยังคงไม่ตายหรอก โอเค นี่มันมีหลายหลายชั้นเลยแหละเออเดี๋ยวผมตรงนี้ก่อน โอ้ยกด ผมจะเอาบล็อกนี้เพิ่มนะ แต่มันจะมีทาน อุ้ยนี่ไง อุ้ยทานเต็มเลย มันเกิดเรื่องแปลกๆด้วยอะทุกคน อุ้ยไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอาละ มันตกอะนะ อุ้ย มันเกิดเรื่องแปลกๆด้วยอยู่ดีๆมีเสียงฟ้าผ่าตอนนี้ยังไม่ได้ฝนตกอะ เอาบล็อกก่อน Easy easy เอากล่อง กล่องอะไรอะแป๊บนึงขอเอาทันก่อน คนกล่องอะไร หวังว่ามันจะไม่มีระเบิดนะแป๊บนึงนะทุกคน คลิปถ้ามันมีระเบิดขึ้นมานะกูตายเลยนะเนี่ย อืมใครเอากล่องมาไว้อะไรตรงนี้ ทุกคนมันมีอะไรในเกมนี้เปล่าวะเนี่ย มาแล้วเปิดดูเลย โอ้ยแหลก ผมไม่รู้แล้วแหละ มันจะมีอะไรไหม เสียวอะ ดูก่อนดูก่อน เอาโอเคไม่มีกล่องเปล่าๆ เอิ่ม ลาลาลา กล่อง มึงมาได้ไงเนี่ย โอ้ยชิบไก่แล้ว มันมา ผมก็งง อันนี้ผมไม่รู้นะ ได้ยินเสียงฟ้าผ่า ฟ้าผ่าไม่ใช่ผ่าผ่า เอาดีไหมอะ เอาเถอะนะ น้ำยาอะไรวะ แอปเปิลทอง โอ้โห ทำไมอะ ก็อยากแบบใช้ชีวิตของผมดีๆอะ แล้วมันมาได้ไงผมยังไม่รู้ฮะอะไรเลยเนี่ย ธนูอัปเกรดแล้วด้วยนะ โอ้โห พร้อมเลย ใครก็อ่ะอ่ะอ่ะ แล้วไงต่อจะให้ดีใจวิเฮ้ย ก็ได้ของใครมา ผมว่านะ มันมีคนเข้ามาแล้ว ทุกคน ผมว่ามันมีคนเข้ามาแล้ว อย่างเงี้ยอ๋อมันมีคนเข้ามาแล้ว เมื่อกี้ ท็อตหาย มันก็ไม่มีชื่อคนเข้ามาเลยนะ ทุกคน นะทำไมอ่ะ อยากใช้ชีวิตของผมประจำวันอยู่แล้ว แล้วมันมีของมา โอ้โอ้โห ยิงอย่างว่าวอ่ะ เออ ทุกคนทำตรงนี้ด้วย <laughs> วันนี้ผมจะลงคลิปสองคลิปเลยนะ เพราะว่าเมื่อวานผมทำตั้งแต่ อุ๊ย เอาไก่หาย เอาหิวข้าวเนี่ย อ๋ออยู่นะขอโทษนะน้องไก่ เจี๊ยบเจี๊ยบ ขอโทษนะ มันดีใจ แต่ฉันต้องกินน่ะ ทุกคนจะว่าผมเสกไม่ได้นะ ผมไม่ได้เสกเลย ผมยังไม่รู้เลยซ้ำว่าเล่นโหมดเนี้ย มันมันปรับเป็นโหมดอะไรวะสร้างสรรค์ไม่ได้แล้วมั้ง ถ้าใคร อุ๊ย เอามาเนี่ยก่อน กล่องมัน อืมเอาน้ำยาพวกนี้ไป ธนูธนูเอาไว้ อันนี้เอาไป อันนี้เอาไปไป อันนี้เอาไป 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 ไอ้ที่ผมที่ขุดมานะ นี่แม่งโอ้โหมันเลยแข็งอะ ทุกคนถามว่าผมดีใจไหม No แต่ผมอยากจะใช้ชีวิตไอ้ที่ของผม โอ้ยเนื้อไก่ มาเผาก่อนเลย น่องไก่ น่องไก่น่องน่องไก่น่องไก่น่องน่องไก่น่องไก่น่องน่องไก่ ปิ้งมา ฉันหิว มา จะรู้นะอันนี้ใส่ได้ด้วยเหรอ อุ้ยอย่างดี ดาบมึงมึงมองข้ามมันเลยเหรอ ไปเราไปอัปเดตด้านล่างกันเลยอู้หู แต่ใช้ที่คุณใหม่เลยดีไหม อืมยังดีกว่าเนาะ มันเก็บไว้โอเค โอ้โหมาเป็นแก๊ง โอ้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะตืดตืดตืดอะตืดตืดตืดนี่ไม่ใช่อะตืดตืดตืด มาเก็บก่อนละกันเอาที่ขุดมา อุ้ยแอปเปิลทอง ติดต่อไว้สักสอง ธนูนี่ไม่ต้องเลยลูกธนูอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวหาย เอาดิ เอาเออเออ โอ้โหเป็นแก๊ง อือหือเกือบเต็ม ไปขุดกันต่อเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลกเล็กเล็ก โอเคเราจะขุดตรงไปอีกนะแล้วก็ขุดเดินหน้าแล้วก็ขุดเดินหลัง โอเคเราจะเริ่มตั้งแต่ขุดเดินหน้าก่อนเนาะ ไม่เดินหลัง เออทุกทีผมจะไล่มันจากฝั่งโน้นนี่หว่า อืม ประมาณตรงเอ๊ะ ขอกบไอ้วันนี้ก่อนนะ ว่ามันเกินอะ ห้ามเกินนะครับผม อันนี้มันเล่นเซิร์ฟเวอร์ได้ไหมเนี่ยอันนี้ผมเคยดูแล้วนะมันเล่นเซิร์ฟเวอร์ได้ มันเข้าเซิร์ฟเวอร์ผมได้ไหมเนี่ยอยากมีคนเล่นด้วยจัง มาช่วยกันทำนะครับผม วันจันทร์อ่ะผมขอย้ำอีกทีละกัน วันจันทร์น้องจะมา เฮ้ย อุ๊ย วันจันทร์กับวันพฤหัสน้องเขาจะมาเล่นเป็น ผู้ช่วยแล้วกัน ผู้ช่วยทำ แต่มันจะมีคำหยาบสักนิดหน่อยนะ ไม่คงไม่นิดละ โอ้ยนิ้วดังกึกเลย ได้เอาไม้ลงมาไหมนะชิป ผมนำผมมา ตัดละกันดอกคิ้วมันจะยาวเกิน ไป เอาเอาเอาพลั่วมาด้วยแล้วก็เอาที่ขุด โอเค พลั่ว เหมือนเสียงดวงอะ เอ๊ะเอ๊ะครบแล้วนะ เออทุกคนมันอาจจะมีสปอนซอมบี้ด้วย ได้ยินแห่แห่อยู่เดี๋ยว พี่ทำอะไร โอ้โหได้มาสองอัน หายไปเลย โอเค เอ๊ะหายไปไหนแล้วอ๋อ ลืมเฉย อือหือดุดัน ออกไปนะแกไปมาดัน อืมต้องหนีแล้วแหละ อย่าถามว่าไปไหน เอาเฉยๆ เฮ้ยได้มาสามอันโอเคพอละ เสียเวลา เลือกเกิน ดูแล้ว อือหือ ใน part หน้าผมอาจจะขุดด้านล่าง โอเคแต่ผมทำด้านล่างอีกทีเนาะแล้วไอ้ตรงนี้ดีอยู่แล้ว เดี๋ยว part part ที่สามเดี๋ยวผมก็จะทำนะ ตัดตอนที่ ผมโอ๊ยโอ๊ย ที่ผมขุดตรงนี้เสร็จแล้วกัน ไปกันเลย มาแล้วมาแล้วอุ้ย โอ้ยมือก็แบบมันลื่นเนี่ย อ้าวใครกดอีก ร้อนก็ร้อนเออ ร้อนมากโอ้ย แคสเกมอยู่เนี่ยเอ๊ะมันต้องไปด้านในเหรอ อ้าว
มันท้องอ่ะ
ร้อนเนี่ย ร้อนมากเลยทุกคน อ่า โอเค
ออกไปเล่นเป๊ะนะ
อี พี นี้แบบ ต้องทำพื้นก่อนแหละ
ขี่จักรยานเล่นก็ได้ ไม่เอาเลย
อาจจะทำได้ครึ่งนึงก่อนนะตรงเนี้ย เราต้องทำให้ได้ครึ่งนึงก่อนนะแม่ง part หน้าก็มาทำต่อนะ เราจะหยุดก่อนเลย เดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน เอาผมกดเดินไม่ได้เอา แล้วอ่ะ ร้อน โอเค โอ้ยกดผิดอีกโอ้ ฮะ ร้อน ร้อนมากเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวถ้าเสร็จตรงนี้ปุ๊บผมก็จะตัดจบเลยนะน่าสงสาร เย้ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน โอเคอีกหนึ่งบล็อกนะ โอเคก็คลิปน่าจะมีเพียงเท่านี้ละกันเดี๋ยว part หน้ามาทำต่ออีกเยอะเลย แบบตรงนี้หายไปเลยอะปุ๊บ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 อะ เดี๋ยวพอ part หน้านี้แบบ หมดแน่เนาะ ก็คลิปก็มีเพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบาย ร้อนจังเลยเนี่ย